ก็จะเอามาเล่นบ่อยๆกันแล้วกันจ้ะแม่โอ้โหอะไรมันจะไหลจ้นไหลจ้าไหลปังขนาดนั้นอะเฮ้ยสุดปังจ้ะแม่ดอกนี้
คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความสนุกและบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตาม โดยเฉพาะผู้ที่มีภาระทางด้านการเงินอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ที่ไม่ยีใบและไม่ขายยาเสพติด
สวัสดีสาวๆหนุ่มๆทุกคนกันด้วยเนี่ยจ้าวันนี้เราก็พาเพื่อนๆมาเจอมาสกันที่เกมการเดือนล่าค่าหัวสุดวายกันจ้างบที่เราพกมาวันนี้จุกๆนิดหน่อยเนาะหลักพันนะคะ สี่พัน กว่าบาทเลย แต่ว่าเราก็คือเริ่มต้นที่ bet จุกๆไม่แตกต่างเท่าไหร่เลยนะคะหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเลยจ้าโอ้โหจุกจริงหมุนกันไปเรื่อยๆเลยนะคะได้ตังค์เพิ่มขึ้นเมื่อไหร่เราก็จะเพิ่ม bet เมื่อนั้นเนาะโอ้โหสวยแม่หลักหมื่นก็มาโอ้โหหมับเขาให้ได้ต่อไหมเอ้ยดอกนี้นั่นเนาะไปเลยจ้ะแม่หมื่นสองจุกจริงจุกจัดเลยจ้ะนี่แค่แบบเริ่มต้นเท่านั้นเองนะก็ได้ตังค์หลักหมื่นมาแล้วจ้ะเราก็ไปกันต่อเลยก็แล้วกันนะคะวิธีการเล่นของเราก็คือหมุนไปเรื่อยๆตังค์เพิ่มก็เพิ่ม bet ตังค์ลดก็ลด bet ลงนะคะใครจะเอาวิธีการนี้ไปใช้ก็ได้ตามสบายไม่ห่วงไม่ห้ามไม่ว่ากันเลยจ้ะสาวโอเคสวยอือ นั่นแหละดอกนี้มาบเขาให้พันแปดเน้นๆไปจ้ะแม่หลักหมื่นวายดอกนี้มาบเขาให้หลักหมื่นมาอีกแล้วโอ้โห เน้นเนาะเน้นๆไปอีกจ้ะแม่งานนี้สองหมื่นสามจุกจริงจุกเกินแป๊บเดียวคือแบบ หลายหมื่นแล้วตอนนี้สามหมื่นเก้าไปแล้วนะคะไปต่ออีกนิดๆหน่อยๆกันแล้วกันเนาะแม่จวดไปโอ้โห ได้เรื่อยๆแบบนี้สงสัยต้องได้เล่นยาวๆแน่เลยวายนั่นไงเข้า scatter เฉยเลยไม่คาดคิดว่าจะเข้าได้ซ้ำนะเนี่ยโอเคตังมาหลักพันนะจ๊ะแล้วก็เข้า scatter ไปเลยสิบรอบสิบดอกลุ้นไปพร้อมๆกันเลยจากงานนี้ว่าเราจะทำกำไรได้เท่าไหร่เนาะสาว มาจ้ะขอแบบเน้นๆโอเคสวยพันสองวายดอกนี้มาพอให้อีกห้าพันเจ็ดไหลเจิดไหลจ้านอีกเจ็ดพันสองโอ้โห เลิศจัดเลิศจริงจะแม่งานนี้หมื่นสี่ไปเลยนะคะและอีกเก้ารอบก็ดอกของเราเจอไม่เจอได้ไม่ได้ มาจ้ะ ลุ้นไปพร้อมๆกันเลย อือ โอเคอันนี้สวย สามพันหก มาพอให้อีก สองพันสี่ วายตรงนี้เน้นๆไปจากแม่ สามพันสามร้อย หมวกโอ้โห เสียดายหมวกนิดหน่อยแต่ว่าตรงนี้ก็คือเลิศก็คือปังเลยแม่ เก้าพันสามร้อย ไปเลยนะจ๊ะและอีกหกรอบของดอกของเราจะไม่จะได้ไม่ได้ต้องได้อยู่แล้วแหละเรามันคนดวงดีดวงเด็ดดวงปังอยู่แล้วเอ้ย เฮ้ย โอเคสวยวายดอกนี้มาพอให้เน้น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 ไปอีกจ้ะแม่โอเค ดอกนี้จุกๆจ้า ได้ตังค์มาเพิ่มอีก สามพันสามร้อย นะคะตัวมันฟรีก็คือเหลืออีกสามรอบสามดอกนั่นเองนะจ๊ะก็จวดไปก็ยาวไปเลยแม่อือหือสวยพันเก้าโอ้โหมาอีกสองรอบสองดอกของเรานะจ๊ะ จวดมาแม่จวดมาเลยจวดมาอือหื ม หมดเฉยเลยอะได้ตังรวมก็คือ สองหมื่นแปดพัน นะจ๊ะถือว่าเลิศเด้อว่าไม่ได้เลยตังตอนนี้หลายหมื่นแล้วจ้ะ หกหมื่นเก้าพัน ไปแล้วนะคะขอไปอีกสัก ห้าถึงสิบ รอบก็แล้วกันเนาะถ้าหากว่ายังได้กำไรอยู่ก็ยาวไปเลยแต่ว่าถ้าไม่ได้เลยเราก็จบเราก็จบเกมกันแล้วกันเนาะโอเค ใครที่สนใจอยากจะลองเล่นนะคะตามมาได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยเนาะมีสูตรดีสูตรเด็ดเทคนิควิธีการเล่นอะไรต่างๆนานาก็คือใส่ไปได้เลยจ้ะไม่ต้องยั้งเล่นยังไงก็ได้ให้มันได้กำไรก็เป็นพอแล้วเนาะวายตรงนี้มาควายหมื่นห้าไปจ้ะโอ้โห สวยจัดสวยจริงเนินหนอไปเลยจ้ะแม่หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อยจ้ะ เจ๋งโคตรอยู่ในพวงให้เลยไปกันต่อไปกันต่อก็อย่างที่บอกไปนะคะใครสนใจอยากจะลองเล่นตามมาได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยมีสูตรมีเทคนิคใส่ไปไม่ต้องยั้งเล่นยังไงก็ได้ให้มาได้กำไรก็เป็นพอแล้วนะจ๊ะแล้วถ้าหากว่าอยากจะแนะนำให้เราลองเล่นตามก็คอมเมนต์ไว้ได้ที่ใต้ล่างคลิปนี้ได้เลยเดี๋ยวลองเล่นตามดูถ้าหากว่าได้ผลดีจริงก็จะเอามาเล่นบ่อยๆกันแล้วกันจ้ะแม่โอ้โห อะไรมันจะไหลจ้วไหลจ้าไหลปังขนาดนั้นน่ะเฮ้ยสุดปังจ้ะแม่ดอกนี้หกหมื่นเจ็ดพันปีเลยนะคะ จุกจุกงานนี้บอกเลยแป๊บเดียวตังของเราโผล่มาที่หลักแสนไปแล้วนะคะยกนิ้วโป้งให้สองสามนิ้วโป้งไปเลยรอดจริงใครที่งบน้อยทุนน้อยเล่นได้สบายๆเพราะว่าเบ็ดในการเล่นขั้นต่ำแค่บาทเดียวเท่านั้นเองนะคะอย่างเกมนี้ตัวคูณก็สูงขนาดนี้สบายจ้ะแม่โอเควันนี้เราก็ขอ say goodbye กันก่อนนะจ้ามาเล่นกันต่อละจ้าถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆจากช่องของเขากันด้วยนะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้าบ๊ายบาย